เบื่อ
สบายดีมาเบิ่งลูกสาวเขาเฮ็ดกินหยังอึกครุกอยู่ จักทอดอีหยัง
สวัสดีจ้า
ทางนี้ก็จักหนึ่งอีหยัง เปิดเบิ่งดูแม่นอีหยังอะนะ
หนึ่งกะโหลก
หนึ่งกะโหลก
เออกะโหลกหัว
ว่า
แทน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 
ปลาโชกะโหลก หัว
แปดบ้าน
หนึ่งหัวปลาสวายเด้อพี่น้องเด้อ
อีอ้วนน้อยอะไรอย่างนะ
กินกันหน่อยกินหัวปลาใหญ่ ทางนี้ทอดปลา
วิญญาณ
ทอดวิญญาณปลานิล เออเมื่อเท่านี้บ่
จ้าจ้า
ทอดได้นี่แล้วมันต้องแซ่บ ทางนี้ยังแกงหน่อไม้บ่
ทางนี้สิแกงหน่อไม้ทางนี้ค่ะไปซื้อเครื่องแกงมานี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้สับไทยมา
กินตอนเที่ยงตอนบ่าย
แกงแซ่บ
<laughs> ของหมักตาเมฆกันนี่ ทอดไปแหมๆกรอบๆนั่นนี่นะของหมักเขาได้นี่
กิน เปิดตู้เย็น
มันเย็นก่อนเด้อ มันเย็นก่อนยังกินเด้อ นึ่งห่อนเด้อโอ้ยห่อนอะไร ป้าด นี่เพิ่นหมักกัดหางนี่แหละเพิ่นหมักนะ เบิ่งเป่า
แกงไม้นะบ่แกงมาบอกสิปรุง
เออแกง
เป่าเป่า
บ่ได้ทางลุงบ่ปรุงแล้ว
เป่าเป่าเป่า บิหางให้เพิ่นนี่ อ้าวอ้าวอ้าวนี่อ้าว
แกงหม้ออยู่
เอาเบิ่งด้วย
หม้อน่ะขึ้นเทิง
กินเบิ่งด้วย กิน
ดูเห็นมันไฟค่ะ
แล้วแม่หางน่ะ
เป็นตาแซ่บ
เอาจับเลยไหม จับกัดเลยเหรอวะหางอ่ะ จับกัด เออในนั่นแหละ ห่าน ห่าน
แกงผักขาเด้อ ผักกันไปใส่เด้อมัน
มากินหางปลากรอบๆ
ผักขะแยงบ่ใส่
หางปลาใหม่ๆ
ได้ผักขามาแล้ว
เอ้ย แต่เมฆเอ้ย
แม่ฮะ ฮะ ตกแปลก
กินกินกิน
มันคาคอบ่
มากินวิญญาณปลานำกันเด้อ
มันบ่คาคอบ่ เบิ่งซิมึงดู
ข้านั่นได้มันกรอบ มันหยำกินหมักแค่นั้นนี่นะ
เด็กน้อยน้องหมักกินแนวนี้
หมักกินนั่นได้เพิ่นหมัก
มันน่าเพิ่นแล้วซากเด้อ ทำแนวนี้ค่ะ
หมักกินกรอบๆ ใหม่ๆ หมักกินเนี่ย หมักแบบนั้น นี่หนังท้องมันเลยแซ่บกันนี่ ไปเลยนะ
อยู่ในกล่อง
มากินแม่ ไปใช่แหละ
มันจะกินอยู่ว่ามันกินย่างออกย่างเข้านะ
ทานเล็กหน่อย
กิน
อ่านมน ออกห้อนอันนี้เลยเนาะ
มันหนังท้องทอดกรอบๆกินแซ่บ
เห็นจังซี่ไหม ออกห้อนปลายนี่
บ่ต้องเสียหยังจักอย่าง กินได้หมด เนื้อมันก็เฮ็ดแห้ง ยังอยู่ได้เนื้อ ปลาแห้งในตู้ยังสองตอก เดี๋ยวมาปิ้งกิน
ธรรมดาเลยอะไรอยู่เลยออกแล้วก็แล้วชัด
กินแต่น้ำอื่นตลอด
ว่าลูกคอยจิโทรหาอีอ้วน
แต่เขาลืมกิน
โอ้เย็นดีแล้วอ่ะ
มันเห็ดยังไง
คักคักคัก
เดี๋ยวเอาออโต้แหล้ว โอ้เป็นเปิดเป็นแบบพี่น้องกางเกงเปิดดากแล้วมุ่นหลานเจ้า
ยำดีๆเด้อ
หนึ่งคะแนนเสียรอเลยล่ะ
ยำมันแหลกเด้อ
ยังอีกข้างคุณอะไร
ยำดีๆยำดีๆ มักกินแนวนี้โอ้เท้า
เอาปิ่นมาพี่ดุ ยาย เออ
สวัสดี
มาลืม
ยับไปใกล้ๆไม่เท่าพุ่นเมฆ
กล้วยตานีไอ้เพชรเราคือมาบอกคอยซื้อ
มาพี่ มาพี่
แล้วหมูมานั่นเด้เมียบอกให้ยับมาก็ยับมา น้องเอก กินเป็นตาแซ่บใช่ไหมลุงเหมือนเจ้ากิน ยังกบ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 
แซ่บอยู่ได้อล่ะ
ยำกินเลยเมื่อไรทอดกรอบเลย
เออ
กินกันเมื่อไรกลางมันน่ะ
กินได้เบิดเรื่อง อีนี่ต้องใส่บรรทมว่ะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่เด้อประมาณตี 1ส่งเลขมาให้เบิ่งโอ้ยเป็นที่บ้านแฮง 8ประมาณ 5แม่ 538
ถือไปเลยไหม ถือไปคุณเอาเลยไหม ยังไม่ได้
538 เลข
มาจะใช้
เอาแม่อะ
โอ้ยหมดเลย เขาน้ำเป่าไปนะลูก
เลือดเหม็น หาอาหารก็จะบริซื้อเด้
538นะแม่เด้อเลขเมน
เรียกยังเขาซื้อ เอาละ
ย้อนมึงฟันยัง จะคออีกแม่
พอแล้วบ่หายค่ะ
ไปเจอข้ามพันเมื่อคืนสักพันยัง
ให้เนี่ยนะคนก็ให้เมื่อนา67ประมาณ76ไอเพชร เลขเวียดเอาตั้งแต่5 โมง 7 โมง 6 5 โมง 7 โมงเลย
โน่มันไปเล่นเลขเวียดเนาะ
ออกวัดเลยอัน67อันออกคุออกหัวออกคูเวลาเลยว่าซั่นซะ
เออ เลขเล่าเมื่อไหร่บ่เนี่ยเลขเล่า
เลขลาวมันออก49เรื่อง
บ่ที่ออกอีเมื่อไหร่บ่เนี่ย
วันนี้แหละ
เมื่อนี้เลยบ่ เอ้ากินบ่พอเที่กินไปอดไป
กินก้างปลาพี่น้องแซ่บ
ตุ้ยตุ้ย ป้าอ้นมึงไปใส่ ป้าอ้นมึงไปใส่
ข่อยฝันเห็นยายท้องข่อยสิซื้อเลขอายุเล่าจ้ะ
ฮะ ไปข้างนอก
เลขยาย
บอกมันแน่ กินแกงหน่อไม้ว่าสิป้ามอนเอิญกินแกงหน่อไม้
เมียตาเหม็นเจ้ะ ครับ มาปั่นเอาน้ำปลามุ่นเนี่ยเป็น
เอาซีนไหมอ่ะ เอาซีนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้วนมากินแกงหน่อไม้กูกำลังสิแกง เอออาบน้ำแล้วก็จังมา
แซ่บมาเลยล่ะ อ้น
อย่าเออขาเด้อ
อ้น อ้นลูกเจ้าดูดแล้วมันบ่คือน้ำมันเก่ามันว้าวเลยเจ้าดูดมันจากเน็ต ดูดไปแล้วมันบ่หวานมันเศร้า เอาไว้เอา
เบิ่งพี่น้องเบิ่งหนึ่งหัวปลาปุ้ยผู้ไก่สิสุกเลย
ว่าราคา3 ล้านบาท
ปาด
เอาอีกแล้ว
หอมหุยหุยหอมหุยหุยเอาปิดไว้ก่อน
FC น้องมนต์มาแล้ว
ปิดไว้ก่อน ทางนี้ก็สิแกงหน่อไม้เด้อ แกงหน่อไม้ใส่แมงจีรอใส่ปลาแดกอึ่งเพิ่นใส่ปลาแดกอึ่งแม่หมอนเห็ด นี่นี่เด้ปลาแดกอึ่งเด้อนี่ ใส่ปลาแดกอึ่งปลาแดกอึ่งมาแต่เฮือน หอมหุยหุยหอมหุยหุย
น้องน็อตไปกินน้ำเนี่ย
มาเด้อมาเด้อมากินหัวปลาใหญ่เด้อ แซ่บๆเหมือนกันเด้อหนึ่งหัวปลาใหญ่
เปื่อยคักอะไรแม่เอ้ยเปื่อย
เออ
อ้าเปื่อยลีโอนเอ้ย
เปื่อยคักอะไรนี่
อ๋อคุณ
กินแล้วกินลิ้นแล้วบ่ได้กินข้าวเขากับน้ำไผบ่อยากก็กินลิ้นละล่านี่เขาก็อยากกินลิ้นละล่าบ่อยากเขาดอก
เราคือเรา
มาพี่น้อง
เออมาพี่น้องมา
กินหัวปลาใหญ่
ลองมาซิมเบิ่งหัวปลาใหญ่บาทนี่ อ้า คือเปื่อยคักอะอ้น คักเลยเนาะ
ซิมบ่เป็นไง
น็อตเขากินไหมน็อต
มาแม่น็อตประซิม
มาแม่ มาชิมด้วยหัวปลาใหญ่นี่
แซ่บเลย
หมอนี่ก็เอิ้นกินหยังก็บ่กิน มาเด้อมาเด้อ
เพิ่นยัน FC เว้าใส่
มาเด้อกินหัวใหญ่เด้อกินหัวปลาใหญ่เด้อ ผู้ใดสิเว้าใส่
เพิ่นยัน FC FC เคยเว้าใส่เด้คอมเมนต์หนึ่งก็แบบเอาไปคิดเบิดมือแบบนี้นะ มีแต่มากินน้ำอยู่ในนี่สิซะทำนองนั้น
เขาจะเว้าก็ยังก็จะเว้ากว่า เขาดูเว้าก็ให้เขาเว้าแหละ
เอาผู้รับบ่ได้รับบ่ได้อีหลีได้ไหม
เขาบ่ได้รู้จักเขา
เขารับบ่ได้เนาะเขาบ่เคยเจอ
คักเลยเว้ย เปื่อยคัก
อีอ้นน้อยเนาะ อีพี่ลดความอ้วนนะ เอิ้นมากิน คนที่ลดความอ้วน
มันคือว่าจักหน่อยมนมาคุยกับมัน
อ้นมันก็ฮู้อยู่อาบน้ำ แต่ก็แต่งหน้าอีกก็เพื่อสิแล้ว มันแม่นธรรมดา
บ่แม่นมันสิแต่งโลดมน มันวางสายฮะ มันเล่นเขี่ยโทรศัพท์น่ะ 2 ชั่วโมงแล้วมันจังแต่ง เขี่ยไปบาทหนึ่งมันก็แต่งไปหน่อยหนึ่ง เขี่ยไปบาทหนึ่งมันก็แต่งไปหน่อยหนึ่ง ผู้แดกมื้อแลงผู้ละมันสิย่างมาพี่ฮะ ผู้ที่ค่ำพอดีผู้ที่แล้ว
ตอนไปนะคะ กระดุงสินหัดเอิก ตอนโทรนะ
มันอาบน้ำออกมาแล้วตอนมึงโทรนะ
บอก
ผมมันเปียกกูเห็น
มันบ่ได้ธรรมดาได้อีอ้นน้อยนะ มันแต่งโตคือหยัง อาบน้ำ
จะหาก็ได้กินหัวปลาสลาม หัวปลาสลาม หัวปลาสวาย บ่ผิด
แซ่บอยู่แม่เอ้ย มันละอิ่มข้าวเนาะพี่น้อง
ก็เห็นแต่เจ้าซื้อไปกิน ก็เห็นเขาจะซื้อตลอด
นี่เลยซีนมันนี่
ไปต้มเขาวะ
โอ้ ซีนมัน
ไปนึ่งไปหยังก็ได้เขาวะ
ตับมันลองเบิ่ง
ตับเอาเนี่ย เออ นี่แหละแฮงแซ่บ
คักกว่าเปื่อยๆ นี่แหละ มันเลยแซ่บ อบหัวปลา
ต้มข้าวเปียกปลาให้แซ่บ ต้มข้าวเปียก เสร็จเขา
อีอ้นเราจักสิเฮ็ดอะไรมันคิดบ่ออก เอ้า มันก็นึ่งตัวอีอันนี้ นึ่งอย่างเดียวแล้วหัวแบบนี้ เวลาไปเฮ็ดเวียกมาเนาะ หิวข้าวอะนะ เขาย่อมาให้แบบนี้เนาะ คือสิดีใจเนาะ หิว กินเอากินเอาเนาะแม่
พวกที่บ่มีกิน พวกหิว ว่าซั่นซะ
ก็คือเฮาสมมุติว่าเฮาไปเฮ็ดเวียกมา เมื่อยๆ เลิกงานเที่ยงแบบนี้นะ
ย่อมาในนี่นะ ดีขนาดนี้เนาะ
เออ ป้าตกคือสิสวบใจสวบใจ เบิดเนาะ เอาบ่เหลือเนาะ เออ
ญาติกันกินเลย
แม่น
ปลาสวาย
เปื่อยค่ะ
มึงบ่เชื่อกู มึงลองโทรมัน
โทรมันเหี่ย
บ่ อยากให้มึงฮู้ อันนี้บ่ทันละนุ่งเครื่องมาซ้ำ
บ่ละ ลีลาปานนั้นก็คาดแล้ว บ่มักดอก
เขาเอิ้นมาเฮ็ดหยัง บ่มาก็ย่างนะวะ
โทรฮู้ซื่อๆ ว่ามันเว้ามันอาบน้ำมาก็ออกมานะ
มาก็มา
แกงหน่อไม้ก็แล้วแล้วนะ
มาก็ย่ามันแหละ
ก็จนเฮ็ดคลิปแล้วแล้วนะ มันเว้าว่าจักหน่อยนะ
เอิ้นแม่ยังเอิ้นมากิน
จักหน่อย จักหน่อยอีอ้นนะคือว่าค่ำพุ้น
มันเห็ดคือมันเป็นนางเอกนี่ได้
อีนุกผัด ตรงต่อคำเว้าได้อีอันนี้ผัดอีนุกนะจักหน่อยแล้วคือย่างมาโลดมันนะ นุกน่ะโยนจักหน่อยมันแหละ
ต้องเคลียร์เอาได้คำว่าสักหน่อยมึงต้องลูกเดียวนี้
มื้อแลง
เพิ่นก็ว่าเพิ่นผู้หนึ่งอีได้บัด สิบ้าหาบังคับเฮาไปเดี๋ยวนี้บ่ได้ดอกเฮาก็ยากลูกเฮา
ฮะ คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ พากันกินหนึ่งหัวปลาสลามหัวปลาสวาย
โยนน้อย อิ้วขอบคุณน้อย
หัวปลาฉลามคลิปนี้เว้าพื้นโยน
โอเค บาย